สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง
วันนี้อยู่เราสองคนนะครับ ต้นครับ
ทันค่ะ
วันนี้ของที่ 13 ตุลานะ หลาย ๆ คนหยุดแต่เราไม่หยุดนะ เสิร์ฟข่าวบันเทิงถึงมือคุณอย่างแน่นอนนะครับ ช่องทางการรับชมยังเหมือนเดิมนะครับ ทาง Facebook daily.com นะครับ ทาง YouTube daily official ครับ
จ้า วันนี้เสื้อดิฉันทำไมมันแปลกๆ ดูพี่ดิฉันมัดให้สิ <laughs> คุณผู้ชมฟ้องก่อนจริงๆอ่ะ
เป็นแฟชั่น
จริงๆเสื้อดิฉันไม่ใช่ทรงนี้นะจริงๆเขามีทรงมากกว่านี้นะแต่พี่ดิฉันคือผูกให้ข้างหลังแบบ
ขอเป็นแฟชั่นนิดนึงนะ
เอาวันนี้มีข่าวของใครยังไงใดๆ
เห็นว่าหนุ่มคนนี้แบบว่าเป็นสายที่แบบว่าเอลดีด้วยไหม
ต้นดาราเดลี่หรือเปล่า
ถึงจะเอลดีแต่ก็ต้องแพ้หนุ่มคนนี้แน่นอน
ค่ะนั่นก็คืออ่ะแตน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  หนุ่มปออรรณพนั่นเอง คืออย่างนี้คุณผู้ชมจะต้องบอกว่านาทีนี้นะเขาฮอตซะเหลือเกินฮอตยังไงเพราะว่า หูหลายๆคนพูดถึงเยอะมากนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไป VDO CALL พูดคุยกับหนุ่มปอกันมีหลากหลายประเด็นที่เขาจะต้องเปิดใจค่ะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหความสัมพันธ์กับคุณแพท ณปภา
ครับ
เอ๊ะตกลงสนิทกันจริงหรือว่าแบบซุ่มคบกันตามข่าวลือหรือเปล่า
ครับ
อะไรยังไงความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนนะคะรวมไปถึงไปล้วงลึกความรู้สึกสักหน่อยเจ้าตัวเนี่ยเขาไปร่วมในรายการ Masterchef Celebrity Thailand Season 2เรื่องราวความสนุกสนานนะคะของวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามเบนซ์แซปเปอร์ไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอรรณพทองบริสุทธิ์เป็นยังไงบ้างโควิดโคใจที่ผ่านมา
โควิดก็ งานก็หยุดไปหมดเลยนะครับช่วง ประมาณสัก2-3 เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าพอเปิดมาปั๊บก็ถ่ายทุกวันเลยครับช่วงนี้
หลักๆทำอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีรายการนะครับมีเป็นพิธีกรอยู่2รายการแล้วก็ตะเวนออกรายการทั่วฟ้าเมืองไทยครับผม
เห็นหลังๆมาเป็นพิธีกร บันเทิงแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ยากอยู่นะกลัวไปกลัวกลัวเข้าสอนออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าข่าวบันเทิง มันก็หลากหลายเนาะมันก็มีทั้งข่าวดีข่าวที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยต้องมีสติหน่อยเวลาเล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเราเป็นคนในวงการเราก็ต้องเข้าใจหัวอกของ คนทำงานเหมือนกับเราอะไรเงี้ยด้วยครับ
อืมจากเมื่อก่อนเราเป็นคนของข่าวแล้วตอนนี้มาทำข่าวเองมันแตกต่างยังไงบ้าง
อืม แตกต่างยังไงเหรอคือปกติเราก็จะไม่ค่อยได้มานั่งอ่านข่าวชาวบ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอมาทำปั๊บเราก็ต้อง ตามกระแสให้ทันดูโซเชียลเยอะๆคือจริงๆรายการมันไม่ใช่แค่ข่าวในวงการครับบางทีมันออกไปเรื่องราวต่างๆกระแสสังคมนู่นนี่นั่นเราก็ต้องเหมือนหูไวตาไวขึ้นเช็คข่าวแล้วก็ เหมือนเปิดโลกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมท้าทายไหม
ก็ยากอยู่นะคือเราก็คิดว่าแบบ ข่าวเนี่ยมันคงจะต้องแซ่บๆแรงๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นแบบ มันตัวเราก็ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเราก็เลยเน้นเป็นแนวเหมือนถามแทนคนดูมากกว่าแล้วก็จะมีพี่แพทพี่แอนนาพี่จ้าจ๋าเขาจะเป็นเน้นแบบเหมือนแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างงู้นไปของเราก็จะเป็นแนวเหมือนตั้งข้อสังเกตคำถามสมมติมีข่าวนี้มามันเป็นอย่างนี้แล้วคนมองว่าอย่างนี้จะว่ายังไงอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
อืมจัดรายการทุกวันไหนอะไรยังไงคะ
รายการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ ทางช่อง8นะครับก็จะมี ตอนนี้จะปรับเวลามาเป็นประมาณ10โมงนิดๆครับผม
อืมตอนนี้ก็คือ มีงานอะไรก็ทำหมดเลยใช่ไหมตอนนี้
ทำหมดรับหมดครับผม อะไรที่ได้ตังค์ทำหมดเลย
อืมก็เพราะมาเขาเรียกว่ามาทำรายการเป็นพิธีกรข่าวบันเทิงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนมีข่าวกันเกิดขึ้นล่าสุดก็คือเป็นแบบข่าวคึกโครมมากพี่ปอเป็นยังไงบ้าง
ข่าวล่าสุดที่กับพี่แพทใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ทำงานด้วยกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเราชอบแซวกันอะคืออยู่กับพี่แพทแล้วมันสนุกไงคือพี่แพทเขาก็ตลกเราก็ตลกอะไรเงี้ยพอเจอกันก็ขำเล่นหยอดมุกอะไรกันแล้วทีเนี้ยมันอาจจะแบบเห็นมีคนเห็นแล้วคิดว่าเรามีอะไรมากเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมมาชอบเล่นกับเลสซิ่ง ชอบแบบไปแกล้งชอบ อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกเลสซิ่งไม่คุยกับผมเลยผมว่าทำไงดีวะอยากเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยก็เลยซื้อนู่นซื้อนี่ไปล่อซื้อรองเท้าให้ซื้อขนมให้อะไรเงี้ยคนก็คิดว่าเอ้ยเราเข้าทางแม่หรือเปล่าเอ้ยเข้าทางลูกหรือเปล่าเพื่อที่จะแบบจีบแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม งงไหมมันมีประเด็นมาแบบเออนักร้องดัง ซุ่มคบแบบสาวฮอตหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
งงตรงที่เขาบอกนักร้องดังนี่แหละเพราะว่าไม่ค่อยดังเท่าไหร่
เอ้ยว่าไปดังอยู่ เออ
ไม่คือมันเหมือน ไม่เชิงงงหรอกครับแต่ว่างงว่า ใคร ใครเป็นคนเอาเรื่องราวไปแบบ ไปบอกในเพจต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เหมือนรู้สึกว่าคนที่จะรู้ก็คือจะมีแค่แบบคนที่สนิทกับเราหรือคนสนิทกับพี่แพทหรือว่าเป็นทีมงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เพิ่งได้รู้จักกันแค่2 เดือน
อืมอืมอืมหลังจากเกิดเหตุการณ์เกิดข่าวหรืออะไรอย่างนี้เกิดประเด็นมา
กว่าๆ ครับ
ปอได้คุยกับทางพี่แพทไหม
คุยเลยครับคุยตั้งแต่วันแรกเลยว่า นี่มันมีข่าวแบบนี้มาได้ดูในเพจนี้ยังอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนแรกน่าจะมาจากเพจเจ๊มอยเจ๊มอย108แล้วเขาก็ลงมาแล้วก็แบบ โหพูดเหมือนแบบนั่งอยู่ข้างๆกันในรายการนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ นี่มันยังไงแล้วก็เลยคุยกับพี่แพทว่า ให้ตอบยังไงเพราะเราไม่เคยเป็นข่าวอะไรสไตล์นี้ว่าแบบซุ่มคบกับดาราด้วยกันหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็เลยถามพี่แพทก็บอกว่า ก็ตอบไปปกติแบบตามความจริงไปเลยคือเราก็สนิทกันจริงก็คือเป็นพี่น้องกันแซวกันแบบน่ารักกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษถึงขั้นที่แบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมสรุปก็คือไม่ได้จีบตามที่เป็นข่าวที่ว่าแบบซุ่มคบหรืออะไรไงใช่ไหม
ไม่ซุ่มไม่ซุ่มครับถ้าจะจีบเดี๋ยวก็จะบอกเอง
เออ แล้วปกติณตอนเนี้ยสถานะหัวใจของเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โสดอยู่ครับอันนี้ก็คือโสดแล้วก็เหมือนเรา ยังเป็นช่วงที่ยังกลัวๆหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือเหมือน พอ เราผ่านความรักมาหรือว่า เคยเจอคนนู้นคนนี้มาบางทีมันแบบกลายเป็นแบบคือเราไม่กล้าเริ่มต้นใหม่เท่าไหร่เพราะว่ากลัวมันจะแบบผิดหวังอีกอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยต้องแบบถ้าจะจีบใครหรือคบใครจริงๆก็คงต้องดูดีๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเรากลัวไปหมดเลยตอนเนี้ยกลัวว่าเขาจะไม่จริงจังหรือว่าเรา ก็กลัวตัวเองว่าสมมุติถ้าเราไปจีบใครแล้วเราไม่ชัวร์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วมีคนเข้ามาบ้างไหม
มีครับมีคนเข้ามาก็มีแบบมาจริงๆก็มีเรื่อยๆคือไม่ได้แบบถึงขั้นแบบปิดตัวเองอะไรขนาดนั้นมันก็มีเข้ามาคุย
คือหัวใจเอ้ยหัวกระไดไม่แห้ง
ไม่แห้งครับผมมีเปียกๆนิดหน่อยบางที
เออ ก็คือมีคนคุยแต่คือยังไม่เรียกแฟนหรือยังไงหรือแบบคุยปกติทั่วไป
ก่อนหน้านี้มีคุยปกติแล้วก็เหมือนแบบเหมือนคุยแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนนะครับคือ ผมเนี่ยจะมีแบบ คุยก่อนที่จะคบเป็นแฟนอยู่แล้วคือไม่ใช่ว่าแบบคุยแป๊บเดียวแล้วเป็นเลยเพราะว่าบางทีถ้ามันไม่ใช่ปั๊บเนี่ยเราก็มันก็ต้องไปเลิกกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยครับ
อืมสเปคเรายังแบบเป็นคนในหรือเป็นคนนอกหรืออะไรอย่างนี้อยู่ไหม
ไม่ได้กำหนดเลยครับในนอกก็ได้ครับผมหรือข้างๆก็ได้ ในนอกข้างๆทะแยงมุมอะไรเงี้ยหรือว่า ได้หมดเลยคือผมไม่ได้แบบถึงแบบไม่ได้คิดว่าจะต้องคบคนนอกวงการเท่านั้นหรืออะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่ว่าเจอคนที่เรา อยากจะคุย
อืม
ครับ
อืมโสดจริงๆนี่โสดมากี่ปีแล้ว
ก็เกือบ2 ปีได้แล้วมั้งครับ2 ปีนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่มีใครคุยเลยนะก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าในคำว่าแฟนหรือว่าที่คบเป็นจริงจังเลยเนี่ย ก็คือ2 ปีแล้วยังไม่มีเลยครับ
อืมตอนนี้ก็คือไม่มีตอนนี้มีคนคุยหรือไม่มีคนคุย
อันนี้ไม่มีครับผม
เหรอ โกหกหรือเปล่า
คุยกับใครอ่ะก็คุยกับพี่แพทแต่ว่าคุยแต่เรื่องข่าวว่าแบบ <laughs> มีข่าวมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นล่าสุดก็มีข่าวอีกนี่ผูกเชือกรองเท้าป่ะ
ทำไมข่าวจากไหนก่อนจริงเหรอ
เออเห็นว่ามีแบบบ้ายเพจบ้ายก็เป็นรูปเหมือนปอป่ะผูกเชือกรองเท้าอ่ะ
ใครเอาไปลงเนี่ยคือเมื่อวานนี้คือแกล้งกันแบบเหมือนแบบพอเป็นข่าวใช่ไหมทีมงานก็จะชอบแซวชอบจิ้นอ่ะว่าแบบ นั่นอะไรเงี้ยแล้วเชือกรองเท้าพี่แพทเขายังไม่ได้ผูกก็เลยก้มไปผูกให้เหมือนแบบ หยอกอ่ะเหมือนแบบหยอกให้คนเขาแบบ วิวกันอะไรเงี้ย จริงเหรอมันลงไปแล้วเหรอ
ใช
เรื่องเพิ่งเกิด่ขึ้นเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
เหรอพี่แพทนี่คือตอนนี้คือสนิทที่สุดไหม
ๆก็สนิทนะครับเพราะว่าเจอกันเกือบทุกวันอ่ะ สนิทมากแล้วก็เหมือนคุยกันแซวกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันคือถ้าถามเลยนะว่า จะจีบไหมหรืออะไรเงี้ยยังไม่ได้เดินหน้าจีบหรืออะไรครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็เกรงใจด้วยส่วนหนึ่งเขาก็ ต้องยอมรับว่าเขาก็มีลูกแล้วถ้าจะเข้าไปในชีวิตเขาก็คงต้องมั่นใจจริงๆว่าจะสามารถดูแลเขาได้อะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็เลยแบบก็ยังแบบเนี้ยทำงานไปด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนก็สนิทกันเป็นพี่น้องกันครับ
อืมอืมอืมพอได้ทำงานกับพี่แพทเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเป็นคนที่ energy เยอะมากใช่เป็นคนแบบ เข้ามาเจอกันทุกวันก็โอ๊ยว้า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 ยคุยกันแบบเสียงดังลั่นห้องแหละแล้วก็ขำอะไรเงี้ยครับเขาเป็นพี่ที่น่ารักมากครับเป็นคนมีเสน่ห์ครับ
อืมโอกาสจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
เป็นเรื่องอนาคตดูกันต่อไปครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเนี่ยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไปก่อนครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นแบบเรซซิ่งเป็นยังไงบ้างมีพฤติกรรม feedback อะไรกับเราบ้างแบบคุยมากขึ้นหรือแบบเรียกพี่ปอนะปออะไรอย่างเงี้ยยัง
คุยแล้วคุยแล้ว ตอนนี้เรียกน้าปอครับเรียกน้าปอแหละตอนแรกไม่คุยเลยนะพอเริ่มมีช็อกโกแลตไปมีนู่นมีนั่นไปปั๊บชวนชวนเล่น วาดการ์ตูนชวนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเด็กก็เริ่มแบบเริ่มที่จะไว้ใจกล้าคุยมากขึ้นตอนนี้ก็เรียกน้าปอเดี๋ยวนี้ก็เรียกแบบเอ้ยน้าปอมาดูนี่มาดูเลสซิ่งเล่นเกมอันนี้หรือว่าแบบ ชวนวาดรูปให้เขาทายว่าแบบมันคืออะไรชวนเล่นซ่อนแอบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง เหมือนไปทำงานแล้วก็ต้องไปวิ่งเล่นกับลูกเขาอีกที
อืมปกติเป็นคนชอบเด็กหรือรักเด็กงี้ไหมส่วนตัวปอ
ชอบครับจริงๆผมชอบอยู่กับเด็กอะไรเงี้ยชอบแบบเล่นชอบแซวแบบชอบแกล้งเด็ก มันรู้สึกว่า ยังไงอะมันสดชื่นดีอยู่กับเด็กแล้วมันแบบ happy ครับ
อ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าล่าสุด MasterChef ไปเห็นไปแข่ง MasterChef เออเป็นยังไงบ้างพี่ปอ
โอ้โหเป็นอะไรที่ เป็นโลกใหม่อ่ะเหมือนตอนนี้วิถีชีวิตเปลี่ยนเลยคือกลับบ้านไปทุกวันต้องไปหาเมนูมาทำ เพราะว่าเหมือนรายการอ่ะตอนแรกเราคิดว่า MasterChef ดาราก็คงแบบ ก็คงช่วยกันแหละก็คงแบบเหมือนแบบไม่ได้โหดมากเพราะว่าเราไม่ใช่เชฟตัวจริงเลยขนาดนั้นปรากฏเข้าไป เฮ้ยนี่มันของจริงนี่หว่ามันไม่มีการบอกอะไรมาก่อนเลยว่าเราจะต้องทำอะไร ไม่มีการ เวลาแบบไม่มีการต่อเวลาให้อะไรเงี้ยก็คือตามที่เห็นในรายการนั่นเลยครับเราก็เลยแบบโอ้โหกลายเป็นตอนแรกเครียดเหมือนกันว่าเราจะรอดไหมแต่ว่าพอไปแข่งปั๊บเนี่ยพอเราได้ซ้อมทุกๆวันฝึกนู่นฝึกนี่ทำปั๊บเราก็รู้สึกว่ามันเกิดเหมือนสิ่งที่เรารักอันใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็เลย อินมากตอนนี้กับการทำอาหารอยากเปิดร้านอาหารอยากเป็นเชฟเลยอ่ะ
ทางรายการติดต่อเราไปหรือเราติดต่อเข้ามาอยากเป็นหนึ่งใน12ผู้เข้าแข่งขัน
อัน MasterChef อันเนี้ยรายการติดต่อมาครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเขาไม่ติดต่อมาเราก็จะขอไปอยู่แล้ว <laughs> เราอยากไปสมัครอะไรเงี้ยคือเหมือนมันเป็นอีกความฝันหนึ่งของเราเราทำอาหารมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็ คนไม่ค่อยเห็นมุมนี้เราก็อยากจะแบบเฮ้ยไปสักนิดนึงว่าเราทำอาหารได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็เลย นั่นแหละครับจัดเต็มเลย
ทุกคนดูว้าวมากปกติก็เห็นปอแบบเป็น
บ้าๆบอๆใช่ไหม
entertainer บ้าบ้าบอๆอีกเป็นมุมของแบบนักร้องแล้วก็พอมาในการแข่งขันทุกคนดูแบบว้าวมากอ่ะ
อ่า ครับคือ ผมว่าทุกคนที่เจอผมเนี่ยงงหมดว่าทำอาหารเป็นด้วยวะ ไปทำตอนไหนอะไรเงี้ย ทุกคนถามหมดเลยไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็แบบอ้าวเหรอคือเราก็จริงๆอ่ะถ้าคนที่สนิทหรือว่าที่บ้านผมก็จะรู้ว่าผมทำอาหาร ประจำอยู่แล้วแต่ว่าก็จะอาหารไทยที่แบบไม่ได้หวือหวามากก็ทำแกงนู้นแกงนี้ตำน้ำพริกอะไรไปใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นในรายการเนี่ยเราก็ต้องไปฝึกเพิ่มไปเรียนจ้างเชฟมาสอนอะไรเงี้ยเพราะว่า พอไปอยู่ใน MasterChef แล้วมันก็ต้องเป็นอาหารที่มันดูมากกว่าอาหารปกตินิดนึง แล้วพอไปทำในรายการปั๊บคนก็เลยเหมือนไม่เคยเห็นเมนูพวกนี้ที่เราทำอะไรเงี้ยแบบไปเรียนมาจากไหนไปทำอะไรยังไงก็คือทุกอย่างที่เห็นคือเราฝึกกันหนักจริงๆครับทุกคนเลยนะผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอก เซเลบทุกคนที่ไปแข่งอ่ะ เรียนกันจริงจังมากครับ
ตัดสินใจนานไหมกับการมาร่วมแข่งขันในรายการนี้
ก็นิดนึงจริงๆแล้วอะอยากมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือแค่กลัวว่าเราจะยังเก่งไม่พอหรือเปล่าตอนแรกเราแบบหรือเป็นซีซั่นหน้าไหมพี่เพราะว่าเราอยากฝึกก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ากลัวเขาไม่เรียกอีกก็เลยไปครับพี่ไปงานไม่ค่อยมีอยู่ด้วย <laughs> ไปครับ แล้วก็เลยไปเลย
เพื่อนๆในทีมเป็นยังไงบ้างแต่ละคนพอเราได้มาอยู่ในทีมแข่งขันกันเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ เหมือนได้กลุ่มเพื่อนใหม่เลยครับ คือทุกคน ไปแข่งขันก็จริงแต่ว่าหลังจากถ่ายเสร็จก็คือเฮฮาบ้าบอขำกันนั่งหัวเราะเมนูคนนู้นทำไอ้นี่ไม่ทันทำไอ้นู่นไม่ได้อะไรเงี้ย ก็นั่งแล้วก็แบบไปกินข้าวกันนัดดูทีวีด้วยกันอะไรเงี้ย
กลัวในทีมของเราเรากลัวใครมากที่สุด เพราะว่ามันจะต้องแบบคัดเอาต้องเป็นเหมือนเป็นตัวแทนสายตัวแทนกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวใครมากที่สุด
ผมกลัว ที่ดูทรงแล้วน่ากลัวเนี่ยก็มี จริงๆน่ากลัวเกือบหมดแหละแต่ที่ผมรู้สึกว่าเขาทำเก่งมากเลยคือพี่ธันวา พี่แกงส้มอะไรเงี้ยเขา ดูลักษณะการทำแล้วไม่ลนลานไม่แบบมีสติตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นพี่แกงส้มพี่ธันวาครับ
อืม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 แต่ละคนพอเราเห็นฝีไม้ลายมือของแต่ละคนแล้วมามองตัวเองกดดันไหม
กดดันวีคแรกนี่คือแบบโอ้โหที่ซ้อมมาไม่พอแน่นอนต้องกลับไปซ้อมเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นผม เหนื่อยมากนะเวลาทำงานเสร็จกลับมาบ้านแต่ยังไงก็ต้องซ้อมทำอาหารอะเปิด YouTube ทำตามเชฟคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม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  เห็นบอกว่า ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเราเนี่ย กรรมการก็ชมนะกรรมการก็แบบ
ได้จานที่ดีที่สุดจ้า
เออตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าในหกคนอย่างเงี้ย เราเป็นจานที่ดีที่สุดได้คะแนนเวลาหรือได้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
งง ตอนนั้นเรางงมากเลยเพราะว่าวีคแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าอาหารใครจะอร่อยมากอร่อยน้อยเราก็แบบ ยังไงวะเราจะได้หรือเราจะตกรอบไหมเนี่ยแต่ปรากฏได้ปั๊บเฮ้ยแสดงว่ามันเหมือนแบบเฮ้ยฝีมือเราโอเคนะมันเหมือนตอกย้ำตัวเองว่า มั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมใน part ของกรรมการให้คำปรึกษาให้คำติชมหรือคำแนะนำอะไรเราบ้าง
กรรมการเขาก็ จริงๆเขาที่ตัดต่อออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำชมนะครับแต่ว่า part ที่เป็นคำเหมือนแนะนำเขาก็มีเยอะกันใช่คืออย่างใครทำอะไรแล้วมันมีข้อที่ต้องควรจะไปปรับปรุงเขาก็บอกตรงๆนะครับว่า ถ้าครั้งหน้ามันอย่างนี้ขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นว่าเราควรจะพัฒนาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม เชฟหมายถึงอะกลัวใครมากที่สุด เชฟป้อม หรือแบบ
กลัวเชฟป้อมอยู่นะเชฟป้อม คือตอนแรกเราคิดว่ากลัวอะไรก็คือการแบบถ่ายทำรายการมันก็คือเขาสร้าง character ขึ้นมาหรือเปล่าแต่พอไปถึงตรงนั้นอ่ะ แกเป็นคนแบบพูดแล้วมันน้ำเสียงมันแบบ ทำอะไรทันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ากดดันอ่ะเราเห็นหน้าแกบางทีเราเป็นคนสนุกสนุกใช่ไหมเราก็ลองหยอดมุกไปปรากฏแกไม่ค่อยรับแกก็จะหน้านิ่ง แล้วก็ ขอโทษครับขอโทษครับ เหมือนแกก็ชอบแกล้งด้วยแหละพอเห็นคนกลัวแกก็แบบชอบแกล้งต่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆแกน่ารักนะครับคือ character ตอนไม่ถ่ายทำก็คือแกก็ friendly คุยสนุกอะไรเงี้ย
อาหารชื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเอง
เหรอ
คือ ตั้งเองหมดเลยทุกอย่างตั้งเองแล้วก็พยายามแบบ เอาเพลงใส่เข้าไปเพื่อที่จะแบบให้ขำๆอะไรเงี้ย
เออขำจริงขำขำมาลองกองแกงก็ดูก็โอ้ย เออ
คือเหมือนไม่รู้อาหารอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าเอาชื่อไปนำไว้ก่อน
อืมอืมอืมซึ่งหลังจากที่แบบพอเทปออกไปเสร็จปุ๊บแฟนๆเขาก็มองว่าเออเนี่ย ปออรรณพเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเต็งของกรุ๊ปนะอาจจะได้เป็นแบบ หนึ่งในสองคนของกรุ๊ปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงพอแฟนๆได้ดูแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยครับแต่ว่าอยากให้ดูไปอีกสักนิดหนึ่ง <laughs> นี่เพิ่งเทปแรกยังวัดอะไรไม่ได้หรอกครับก็อยากให้ดูต่อนะครับแล้วก็เชียร์เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสิ่งที่ถนัดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคืออย่างถ้าเป็นอาหารไทยมันก็อาจจะเข้าทางผมแต่ว่าถ้าเป็นขนมนมเนยอย่างอื่นก็คนอื่นก็อาจจะเก่งเหมือนกันก็ต้องไปรอลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโจทย์มันจะมายังไงแล้วเราจะเอาตัวรอดไปแต่ละวีคได้เนี่ยผมก็ว่าโอเคละคือ เราหวังอยู่แล้วแหละมาแข่งก็ต้องหวังว่าจะชนะแต่ว่า แค่ผ่านไปแต่ละโจทย์นี่คือมันยากมากเลยนะครับต้องลองติดตามดู
อืมเห็นว่าเงินรางวัลเนี่ยก็1 ล้านบาทมอบให้กับมูลนิธิด้วย
ใช่ครับผมเงินรางวัลก็ต้องมอบให้กับมูลนิธิที่เราเลือกว่าเราอยากจะสนับสนุนมูลนิธิไหนครับ
อย่างพี่ปอเลือกมูลนิธิสันติสุข
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกมูลนิธินี้
เป็นมูลนิธิ เป็นเกี่ยวกับเด็กนะครับคือเกี่ยวกับ การศึกษาของเด็กเหมือนเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วประเทศเราการเข้าถึงการศึกษาอาจจะยังไม่เท่าเทียมเนาะคือคนที่ไม่มีทุนไม่มีแบบคนสนับสนุนก็อาจจะไม่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบอุ๊ยมีคนมากวาดพื้นด้านหลัง คนที่ไม่ได้มีทุนมันก็เหมือนเข้าถึงการศึกษาไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ต้องออกไปทำงานก่อนที่จะได้เรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียนก็เลยรู้สึกว่าเออ ไม่เป็นไรในเมื่อมันยังแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้ก็ถ้าเงินที่เราได้รับรางวัลมาไปช่วยน้องๆที่เขาอยากเรียนจริงๆคนที่เขา มีความฝันอยากจะเรียนสูงๆหรือว่าต่อปริญญาในสิ่งที่เขาชอบแล้วเราสนับสนุนได้ก็เลยเลือกมูลนิธินี้ครับ
อืมก็รอลุ้นกันต่อไปว่าเงินรางวัลจะ ได้มอบให้กับมูลนิธิหรือเปล่าเพราะว่าการแข่งขันของ MasterChef นี่มันก็เรียกว่านี่แค่
ใช่
EP แรกก็คือคนดูก็คือลุ้นตามมากเออนะต้องแข่งกับเพื่อนในทีมอีกและต้องไปเจออีกกลุ่ม
มันพลิกไปพลิกมา ใช่ครับ แล้วยังมีอีกทีมอื่น เนี่ยผมว่าน่ากลัวมากครับเพราะว่าได้ข่าวมานะเพราะว่าทีมผมอะถ่ายก่อนใช่ไหม มันก็จะมีเวลาซ้อมน้อยแต่อีกทีมหนึ่งอะโอ้โหซ้อมกันหนักมากอย่าง เจมี่เจมส์อย่างเงี้ยเจมี่เจมส์ดูเป็นคนตั้งใจอะดูเป็นคนทำอะไรทำจริงอะแล้วอย่างพี่ตู่อย่างใครอะ พี่เฟิร์นนี่คือเขาอะเหมือนเป็นพิธีกรรายการอาหารมาแบบตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลย
ที่บ้านก็ทำอาหารด้วยเปิดร้านด้วย
ที่บ้านทำอาหารอีกคนลงไงคนลงนางทำได้ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแล้วก็มีใครอีกอะหลายคนอะทุกคนดูแบบมีของหมดเลยก็ต้องไปลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะผิดพลาดน้อยที่สุดผมว่ารายการนี้วัดกันที่ข้อผิดพลาดเลยครับ
อืมอืมอย่าง EP แรกค่ะที่สาเพื่อนรักของเราก็คือต้องกลับบ้านก่อนก็คือน้องร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นคาริสาร้องไห้มาก่อนเอาจริง
อืมอืม
ไม่เคยเห็นมุมที่แบบซีเรียสคือไปในรายการปั๊บทุกคนกดดันมากคาริสามันก็กลัวทำออกมาไม่ดีแล้วมันฝึกมาเยอะมากอ่ะ เพื่อนก็เลยเสียใจนิดนึงว่าแบบไม่ได้ทำต่อแล้วก็ เหมือน กลัวว่าคนจะแบบผิดหวังในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าจริงๆวีคแรกมันอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า ทุกคนมันตื่นเต้นหมดอะตกใจกับเมนูที่ต้องทำหรือว่าจัดการเวลาอะไรยังไม่ถูกครับก็ต้องไปรอดูวีคต่อไปแต่ก็เสียดายเพราะว่า คุยกันกับคาริสาว่าเดี๋ยวนัดหลังจากวันนั้นอะจะนัดกันไปซ้อมทำ ปรากฏก็คือตกรอบไปก่อนอะไรเงี้ย
อันนู้นก็คือได้เป็นหนึ่งในสองของสายหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไม่ถึงครับก็กำลังถ่ายกันอยู่ ครับผมก็ยังไงรอติดตามด้วยเพราะว่า ผมก็ต้องลุ้นมากว่าสัปดาห์ต่อไปผมจะต้องไปสู้กับอะไรเราก็ต้องพยายามคิดแล้วว่า เราจะเจอตัวอะไรวะแล้วเราจะไปทำอะไรได้บ้างอะไร
อืมอย่าง EP แรกก็คือกระสือมาเลย
หนังสือมาไส้มา วีคหน้าบอกเลยว่า พีคมาก คือไส้ว่ายากแล้วอ่ะ ไปเจอวีคหน้าก่อน
อืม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  ก็
โหด
รอติดตามอ่ะอ้อนอ้อนกำลังใจแบบ แฟนๆดาราเดลี่บันเทิงหน่อย
ครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับฝากแฟนๆdaradaily บันเทิงนะครับช่วยติดตามด้วยรายการนี้สนุกจริงนะครับแล้วก็ทุกอย่างไม่ได้มีสคริปต์ว่าทำแกล้งทำไม่ได้อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นจริงหมดนะครับแล้วก็
อืม
ทุกคนตั้งใจมากฝึกซ้อมเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราไม่ได้เชฟตัวจริงหรือว่าไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบทำอาหารเป็นทุกอย่างแต่ว่าเราก็ตั้งใจเพื่อที่จะ อยากที่จะเอาสิ่งที่รักเนี่ยไปแบบสนับสนุนมูลนิธิต่างๆที่เขาอาจจะยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับผม
อืม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
พี่ปอแล้วก็เรื่องงานเพลงล่ะเห็นว่าล่าสุดเหมือนจะทำ YouTube หรือทำ YouTube ไปแล้วปะ
ใช่ใช่กำลังจะทำครับตอนนี้ทำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีเพลงลงเพราะว่าเพิ่งเปิดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำออกมายังไงแต่ว่าก็ไปกด subscribe กันได้ไว้ก่อนที่ปออรรณพนะครับ YouTube PORUNNOP ตอนนี้ยอดกด subscribe เนี่ยมีประมาณ7คนแล้วก็ไปเพิ่มให้ถึง10หน่อย
ในไบโอเนี่ยเห็น กดติดตามได้ตรง bio ป้าใน bio IG อ่ะ
ใช่ไหมผมเอามาใส่เลยอ่ะยังไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวไปใส่ไว้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปติดตามกันใน IG แล้วกันครับใน bio ตรงโปรไฟล์ก็กดลิงก์เข้าไปกด subscribe กันได้ครับผม
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณน้องปอมากๆนะคะที่มาพูดคุยอัปเดตผลงานรวมถึงเคลียร์ประเด็นเรื่องหัวใจกับแฟนๆดารารีบันเทิง นะคะก็
ครับผมขอบคุณแฟนๆdaradaily แล้วก็ขอบคุณคุณเบนซ์ซัมเบอร์ด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลยโอเคเจอกันนะคะ
บายครับผม
สวัสดีค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยครับผมบ๊ายบายครับ
เช่นกันเช่นกันเช่นกัน
เออยังไงสิ
เรียกว่านะถึงเขาอยู่ในรถนะ แต่เขาก็ให้เวลากับไดอารี่นะครับ เปิดใจทุกข้อความทุกแบบว่า
อืม
ประเด็นเลย
ทุกประเด็นร้อนนะ
ใช
ประเด็นแรกนั่นคือความสนิทสนมกับแม่แพทณปภา
่ จ้ะ
ซึ่งหนุ่มปอนนะครับเขาบอกแล้วว่าสนิทกันเพราะการทำงาน
อ่าใช
ถามว่าจีบหรือเปล่านั้น
่
ฟันธงนี้เลยบอกว่าไม่ได้จีบนะงงกับข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกันครับ
จ้ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับกับที่เขาไปร่วมรายการ Masterchef Celebrity Thailand Season 2 นะครับเขาบอกว่า เขาอะ คือเขาเป็นคนชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
การมาครั้งนี้ เขาจะนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิสันติสุขนั่นเอง และก็อยากให้แฟนๆนะครับส่งกำลังใจมาให้กับหนุ่มปอกันเยอะๆนะ
จ้ะ
มีใบ้ด้วยนะว่ารอบต่อไปเนี่ยเห็นว่าโหดกว่านี้อย่างแน่นอนนะเพราะรอบที่แล้วว่าเป็นไส้รอบหน้ามันจะเป็นอะไรต้องติดตามชมนะครับคุณผู้ชม
เออ เออคิดว่าจะเป็นอะไรได้บ้างอ่ะ
โห บอกว่ารายการนี้เขามีแบบว่าจัดเต็มนะอย่างวัตถุดิบเมื่อก่อนมีทั้งงูเห่า
พี่บงอ่ะฉันไม่ไหวเลยอ่ะอันนั้นน่ะฉันกลัวมาก
จระเข้มาแล้วว่า และนี่คืออย่างวีคแรกอ่ะเป็นไส้อ่ะคิดดูอ่ะและวีคต่อไปอ่ะจะโหดขนาดไหนต้องติดตามชมนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มปอด้วยนะครับ
อืมอืม เออ จ้า
เผลอแป๊บเดียวเวลาก็หมดเร็วนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการเราได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนี่เลยทาง Facebook daily.com ทาง YouTube Daily Official นะครับ
จ้า โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็หลังจากจบรายการเราไปนะก็อย่าลืมไปอัปเดตข่าวสารได้ที่เพจ Facebook daradaily.com นะจ๊ะ พักผ่อนให้สบายกายสบายใจแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ